สวัสดีครับลุงลุงกำลังทำอะไรอยู่ลุง
บอกว่าวันข้อเขียว
วันคอเขียว
เออ
อันนี้เป็นหญ้าคาธรรมดาใช่ป่ะ
เป็นยาคาธรรมลา
อืมเรามาสาน
เออมาสาร
อ่าสอนหน่อยทำยังไงเส้นได้
อันนี้ต้องม้วนมันอ่ะ
ม้วนม้วนก่อน
เออเออม้วนก่อน
สลับสองเส้นเองเหรอ
เออ สองเส้น
เฮ้ยอ๋อ
หลายเส้นนะ
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ต่อนี่คือสองเส้นเองเหรอ
เออต่อสองเส้นไง
อืม
ต่อต่ออย่างนี้ไงอันนี้ยังได้ตัดทิ้งอ่ะ
อ๋ออ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเศษใช่ไหมแล้วก็ตัดทิ้ง
เออ เออ
มัน คือจาก จากหญ้าจากหญ้าประมาณสักเมตรหนึ่งเนาะ
เออยาก
แล้วเราก็มาต่อต่อต่อกัน
เออต่อต่อต่อกันไง
อืมเดี๋ยวดูเดี๋ยวต่อเส้นที่สองต่อ ต้องมัดถึงประมาณไหนเราถึงจะหยิบอันใหม่ได้
ต้องประมาณห้าหกบอกอ่ะ
เอาแล้วเราหยิบอ่ะ
เออ
หยิบตรงเนี้ยกี่เส้น
เก็บตรงนี้ประมาณห้าหกเส้นไง
เราจะหยิบหญ้าคาตรงนี้นะประมาณห้าหกเส้นอันนี้คือต่อกันอย่างนี้เลย
เออ ต่อกันอย่างนี้
หญ้าเขียวนี่ส่วนมากเราเอาไปทำกับอะไรได้บ้างแบบประกอบพิธีกรรมอะไรกับคนปลังบ้าง
กอบวิธี ทำสรุปพระเจ้า ทำงานทำวันใหม่
ขึ้นบ้านใหม่
เออขึ้นขึ้นวันใหม่
อ
เออไปืผูกวันใหม่
ม อืม
ไปตั้งวันหมู่วันใหม่นะ
หมู่บ้านใหม่
เออก็ทำอันนี้หมด สรุปพระเจ้าวันนี้
อืม
ก่อพระเจ้า ต้องเป็นนิยมอ่ะเจ้าขาว
ครับ ทำไมต้องใช้หญ้าคาเพราะอะไรครับ
ต้องเป็นนิยมพ่อแม่ตั้งไว้ไง
อ๋อความ
ปู่ย่าตายายอ่ะ
อืมไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนปลังหรือว่าเราเราคนที่อยู่ในป่านี่มาจากหญ้าคาไม่เกี่ยวใช่ไหม
เออ
เกี่ยวด้วยไหม
ต้องเกี่ยวกับยาขานี่ใช่
อ๋อเราก็มาจากหญ้าคานี้ดังนั้นอันนี้ก็ต้องอยู่กับเราผมผมมีโอกาสได้ฟัง
เออ เออ เออต้องอยู่กับยาขาไง
เราจะทำยาวประมาณกี่กี่เมตรครับ
อันนี้ที่รอบๆนี่ประมาณกี่เมตรวะรอบๆผ้านี่แหละ
เอาลุงจะเอาไปวน
เออรอบๆผ้าเนี่ย
อ๋อตรงเนี้ยฐานผ้าเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อนี่ครับ แล้วลุงขอขอถามหน่อย ไอ้นั่นอะไอ้ที่สูบบุหรี่นั่น
อันนี้เรียกว่า
อ่าลุงทำเองเหรอลุง
เรียกว่ากอกยาไง
กอกยางภาษาปลังบ้านลุงเรียกอะไร
เออ เมายา
เมายา
เออเรียกว่าเมา
เมา
เออ
ทำไมไม่โตตรงนี้ไปวะ
ฝั่งคุณลุงท่านนู้นนะฮะก็จะต่อฝั่งนี้นะฮะ อ่า เอาเอาต่อที่เมายาหน่อย เขาเรียกอะไรนะ เมา
เออเรียกว่าเมา
ทำไมต้องเรียกเมาด้วยลุง
ก็เรียกเมาใช่เหรอว่าเป็นภาษาพวกเราไง
เหรอ
เออ
อ๋อลุงดูอีกทีได้ไหม
เนี่ยก็ต้องหลุดอย่างนี้ไง
ดูอย่างนี้
อืม
โอ้แล้วเราใส่อะไรมันไปตรงเนี้ย
ก็เสียตั้งไง
ใส่ยาเส้น
เอออย่าเส้นอ่ะ
หรือใบยาสูบไหมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
กัญชาได้ไหมกัญชาเออลุงเขาบอกว่าลุงกัญชาได้เหรอ
อ่าเออเสียไม่ได้กัญชาเออ
อ๋อ อ๋อกัญชาใส่ไม่ได้ขออนุญาตขอดูหน่อยได้ไหม
อืมต้องใส่อย่าเส้นอย่างเร็ว
ใส่ยาเส้นอย่างเดียว เมาส์นะฮะ
เออเรียกว่าเมา
ของชาวปลัง
ภาษาปลางอ่ะ
ชาวบ้านดงเกตที่นี่นะ <laughs> ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ <laughs> อ่ะโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้ลุงสารกันให้เสร็จนะฮะ
ครับ
แตงเตอไหนก็เปิ้นว่าไส เนอเจ้าเนอเรา ขา
หลวงพ่อสร้อยปางมารวิชัยณวัดดงเกตโดยช่างชาวลัวะปรังโบราณ
เฮ้ย
อาจารย์หนานเปงสมยง ปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเป็นผู้นำในด้านความเชื่อของพี่น้องชาวปรัง ศิลปะปูนปั้นแนวพุทธศิลป์ฉบับชาวลัวะปรังก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมแล้วที่จะให้พี่น้องชาวลัวะปรังและชาวพุทธต่างๆได้มาสักการะกันณวัดดงเกต
เจ้าเนอเราขาเฮ้ย เจ้าสาธาเอ้ยเจ้าสา ธา
ขออนุโมทนากับพุทธศาสนิกทุกท่านที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างประติมากรรมปูนปั้นฉบับชาวลัวะปรังประดิษฐานไว้ณ
ให้นำบุญสู่จุนถึงฟ้า ให้นำบุญมาล้อต้นสาวก็แล้วน้องมานกันเออถึงนางก่อนสาธาเนอ
แห่งนี้
เจ้าสาธาเอ้ยเจ้าสา ธา